คิวไลท์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าเคสนี้คือเปลี่ยนว่า เปลี่ยนไปหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนหน้าอก แล้วก็ในส่วนของหนังหน้าท้องนะคะ เปลี่ยนในหน้าที่นี้คือต้องบอกเลยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนกันเลยทีเดียวเนาะจากหน้าอกนะคะที่มันจะมีความหย่อนคล้อย จากหน้าท้องที่มันมีความเหี่ยวยานนะแต่พอหลังจากที่ใส่ซิลิโคนเข้าไปนะคะทำการตัดหนังหน้าท้องพร้อมกันไปเลยด้วยเนี่ยโอ้โห เปลี่ยนไปมากๆจริงๆนะคะหน้าอกจากที่เคยคล้อยก็กลายเป็นหน้าอกใหม่ที่มันดูเต่งตึงตั้งเต้าสวยขึ้น หน้าท้องจากที่มันตึงจากที่มันไม่มีเลยคุณผู้ชมขาในส่วนของความตึง มีแต่ความหย่อนคล้อย ก็กลายเป็นหน้าท้องใหม่ที่มันตึงแล้วก็แบนเรียบราบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะให้ดูหน้าตรงแบบเต็มๆข้าวจะขออนุญาตให้ดูรูปก่อนทำกันสักนิดนึงเนาะคุณผู้ชมจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง จะได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะว่าก่อนทำหลังทำเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนนะคะ มันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นหน้าท้องเดิมก่อนตัด มันโยย้วยยานมาก มีน้องมาแล้วถึงสองคนค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าหนังหน้าท้องเนี่ยที่มันมีความยืดย้วยยานแบบนี้นะใส่เสื้อผ้ามันก็ไม่สวยใส่กางเกงก็คือต้องปกคลุมพุงตัวเองเอาไว้นะคะถ้าหากว่าพุงมันยืดมันย้วยมันยานออกมามันก็จะกลายเป็นความหย่อนคล้อยนะคะที่มันผลิออกมาแบบนี้นั่นเองนะ ใส่เสื้อผ้าทำให้เราไม่มั่นใจเลยนะคะด้านข้างยิ่งว่าย้วยแล้วหน้าตรงยิ่งเห็นได้ชัดเจนว่าสะดือก็ไม่สวยด้วยค่ะสะดือเดิมค่อนข้างเล็กเล็กถึงเล็กมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะแล้วมีความรอยแตกลายมันมีความเหี่ยวย่นคุณผู้ชมขาตรงหนังหน้าท้องนะ ถ้าดูจากรูปก็จะเห็นชัดเจนนะคะที่มันเป็นในส่วนรอยรอยต่างๆรอยแตกต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็ความเหี่ยวย่นเห็นไหมความยับยุยี่นะคะของสะดือเดิมของคุณผู้หญิงเคสนี้นะแล้วเมื่อกี้เห็นกันไปบ้างแล้วหลังจากที่ทำการผ่าตัดไปบอกเลยว่ามันดีงามมากคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันสวยมากๆจริงๆนะคะเคสนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำมันก่อนนี่ นี่เห็นไหม ด้านข้าง นี่คุณผู้ชมหาให้ดูทุกมุมทุกองศากันเลยนะ อ่ะและนี่ก็จะเป็นหน้าอกเดิมนะคะก่อนที่จะทำการผ่าตัดเห็นไหมจ๊ะนี่ หน้าอกเดิมที่เนินหน้าอกไม่มี เนินไม่มีมีแต่ตรงใต้ราวนมนะคะมีแต่เนื้อนมตรงใต้ราวนมแบบนี้นะคะ หายไปเลยตรงนี้หายไปเลยไม่มีเลยนะคะเนินหน้าอกนะแต่พอหลังจากที่ทำการผ่าตัดไปแล้วคุณผู้ชมดูนี่สิคะสวยมากให้ดูหน้าตรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยดูนี่ ใส่ไป สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ เป็นถุงนมของตัวโมติว่าค่ะคุณผู้ชมเคสนี้นะ เสริมเป็นถุงนมโมติว่านะคะ ใส่เป็นซิลิโคนที่ต้องบอกเลยว่ามันนิ่มดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็เคลื่อนไหวไปตามสรีระร่างกายของเรานะคะ หลังจากที่เราทำไปเสริมนมกับคิวคลินิกคือไม่ต้องนวดเลยนะ เพราะว่านมของเรานะคะคุณผู้ชมคะ มันจะสวยเองไปตามธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็หนังหน้าท้องของเราเนี่ย จากที่มันเคยยืดย้วยยาน มันก็กลายเป็นท้องใหม่ที่มันตึงแบนเรียบราบแล้วก็กระชับแบบนี้เลย เห็นไหมจ๊ะ แบบได้เลย ไม่เจ็บไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ เพราะว่าเราใช้เป็นการดมยาสลบนะคะ คุณผู้หญิงก็จะหลับสบายมากค่ะ ตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดเนาะ ฟื้นตื่นมาก็จะมีนมที่สวย ฟื้นตื่นมาก็จะมีท้องที่ตึงแบบนี้แล้วนะคะ การทำศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นการตัดหนังหน้าท้อง หรือว่าการทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ย เราสามารถทำพร้อมกันนะคะ ภายในครั้งเดียวได้เลย มันก็จะได้ทั้งความตึงนะคะ ได้ทั้งความกระชับ แล้วก็ได้ทั้งความเป๊ะความเปลี่ยนนะคะ ของสัดส่วนสรีระร่างกายของเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่ทำไปแล้วนะคะ การปฏิบัติตัวไม่ยากเลยค่ะ เราอาจจะต้องเดินงอตัวประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวตัวเองได้ปกติเลยนะ ไม่ใช่ว่าต้องนอนป่วยติดเตียง ไม่ใช่ว่าไม่สามารถไม่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ดูนมนี่ สี่ร้อยห้าสิบ นะ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี คุณผู้ชม เป็นถุงนมของโมติว่านะคะ สี่ร้อยห้าสิบ จากตัวเองเคสนี้นะคะ อ่ะอันนี้ขออนุญาตให้ดูหน้าตรงอีกรอบหนึ่งนี่ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ประมาณนี้เลย สวยมาก แล้วหนังหน้าท้องคือตึงเวอร์ หนังหน้าท้องคือแบนเลยคุณผู้ชมค่ะ หน้าท้องคือแบนเลยนะคะ แล้วก็หน้าอกตึงเลย สวยมากมากเลยเคสนี้นะ สำหรับเสริมหน้าอกนะคะ ถ้าเป็นโมติว่าเนี่ยเขาจะมีสองรุ่นด้วยกันเนาะ จะมีรุ่นตัว Ergonomic กับตัว Silk Surface นะคะ ถ้าเป็นตัว Ergonomic เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กับอีกเก้าร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว Silk Surface จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ สวัสดีพี่รณพรด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยเนาะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ทักทายกันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เรามาดูนะคะ เรามา เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของคุณผู้หญิงเคสนี้นะคะ ว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนเนาะคุณผู้ชมเนาะ อันนี้คือรูปหน้าอกเดิม นี่หน้าอกเดิมเห็นไหม อันนี้คือรูปหน้าอกเดิม หน้าท้องเดิมด้วย หน้าอกเดิมด้วยนะคะ แต่ดูนี่สิคะ พอหลังจากที่ตัดหน้าท้องนะคะ แล้วก็เสริมซิลิโคนเข้าไปในส่วนของหน้าอก สวยมาก ชอบความหน้าอกเนาะคุณผู้ชมมันดูเป็นธรรมชาติดีนะ แล้วก็หน้าท้องคือตึงเลยแบนเรียบไปหมดเลยนะคะ คุณแม่หลังคลอดหลายๆคนนะจ๊ะที่มีปัญหาแบบนี้เนาะ หน้าท้องมันยืดย้วยยานแล้วก็มีรอยแตกลายนะคะ อยากจะมากำจัดค่ะ อยากจะมาเอาในส่วนเรื่องรอยแตกลายออกไป อยากจะให้ท้องกลับมาตึง อยากจะกลับมาเสีย อยากจะกลับมาสวยกลับมาสาวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาตัดที่คิวคลินิกได้เลยนะ ราคาตัดหนังหน้าท้องตอนนี้เริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จากคุณผู้ชมค่ะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เราใช้เป็นการดมยาสลบนะ เป็นเคสผ่าตัดใหญ่แบบนี้นะคะ เสริมหน้าอกอย่างเดียวเราก็ใช้การดมยาสลบเหมือนกัน เราไม่ได้ใช้แค่ยาชาหรือว่ายาเบลออย่างเดียวเนาะเราใช้เป็นการดมยาสลบเลยนะคะ คนไข้เองก็จะหลับตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดเลยค่ะ ฟื้นตื่นมาก็จะศัลยกรรมทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของวิสัญญีแพทย์แล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ ซึ่งเคสนี้ทำกับคุณหมอณัฐพลวงเกียรติขจรค่ะคุณผู้ชมค่ะทำสองทำสองเอาแบบนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะอู้ความยากง่ายนะคะ แต่ละเคสจะไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเฉลี่ยเลยนะคะ การทำศัลยกรรมหน้าอกจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะ ถ้าทำแค่หน้าอกนะ จะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเป็นการตัดหนังหน้าท้องก็อยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองอย่างนะคะ รวมๆกันแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าหน้าอกเนี่ยมันต้องยกกระชับอันนี้อาจจะนานกว่าอีกนะคะ ถ้าหน้าท้องตัวเองจ๋ามันใหญ่กว่าเคสนี้อาจจะนานกว่านี้อีกนะ เพราะว่าทุกๆอย่างเลยค่ะ มันขึ้นอยู่กับความยากง่ายของคนไข้แต่ละคนเนาะ แต่เวลาประมาณคร่าวๆเลยนะคะ ก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงได้ค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลค่ะตัวเองค่ะทำแล้วตื่นแน่นอนนะ เพราะว่าเรามีวิสัญญีแพทย์นะคะ แล้วก็ทำกับคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลย คิดอย่างเดียวทำใจสบายๆตื่นมาแล้วสวยแค่นั้นเองนะคะ เสริมหน้าอกถ้าหากว่าจะมาเสริมอย่างเดียวก่อนก็ได้นะ ถ้าเป็นตัวโมดิว่าเนี่ย เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นตัวเออร์โกที่มีชิปข้างในถุงนมก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กับอีกเก้าร้อยบาทนะคะ ถ้าตัดหนังหน้าท้องเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ การตัดหนังหน้าท้องที่คิวคลินิกไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะคะ เรามีเทคนิคนะคะคุณผู้ชมค่ะ laser scanner แล้วมีคุณหมอที่เก่งนะคะ แล้วมีความชำนาญด้วยนะ ตัดหนังหน้าท้องยังไงนะคะ ให้ได้หน้าท้องที่มันตึงแล้วดึงแผลได้ต่ำ สร้าง sexy line ให้คุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าคุณจะหุ่นแบบไหน คุณหมอก็สามารถสร้าง sexy line นะคะ ให้ได้สวยงามได้อย่างแน่นอนนะ วางตำแหน่งแผลต่ำ ต่ำจนชิดบริเวณขนน้องสาวแล้วคุณผู้ชมคะ อีกนิดเดียวจะติดกับน้องสาวแล้วนะคะ แผลต่ำมากขนาดนี้นะ แล้วเป็น signature อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือแผลตรง แผลต่ำแผลตรงค่ะคุณผู้ชมคะ ไม่ได้เป็นแผลอ้อมยาว ไม่ได้เป็นแผลตัว C นะคะ หรือว่าเป็นแผลตัว V ใดๆทั้งสิ้นนะ แผลต่ำแผลตรงค่ะ จากก่อนทำนะคะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะประสบปัญหายังไง ท้องยืดเยื้อยานหน้าอกไม่สวยยังไงนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำสองอย่างพร้อมกัน หลังจากที่คุณทำไป มันก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 สามารถติดต่อได้เลยนะ หรือไม่งั้นก็ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ในเพจนี้ เพจที่เข้าไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวสำหรับไลน์นี้เข้าขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวอัปเดตกันไลน์หน้า สวัสดีค่ะ